สวัสดีนะครับทุกคนเห็นทุกคนช่วยดูหลังเสื้อพี่หน่อยนะเห็นหรือเปล่าครับว่าเป็นแบบเสื้อ Free Fire อะครับ เดี๋ยวข้างหน้าเป็นตัวอะไรอะมีใครรู้ไหม คอมเมนต์บอกพี่หน่อยครับตอนเนี้ยอันนี้เป็นเสื้อจาก Free Fire เลยนะครับพี่ก็ได้มาในงาน Free Fire ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผม แล้วก็มี FC แบบว่าอยากจะให้พี่อะรีวิวรอยสักมาหลายคลิปมากๆก็นะครับอันนี้คือสักตรงมืออ่ะให้ดูประมาณนี้นะครับข้างในก็มีนะครับแต่แบบว่าให้แบบไว้ให้แบบว่าให้แฟนอะไรเงี้ยดูต้องมาหาที่ห้องนะครับถึงจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะสักเพิ่มนะครับอนาคต เฮ้ยนี่มันชุดใหม่นี่ว่าดูเอ้ยไม่ใช่ชุดใหม่ครับนี่มันแบบของแรนะเห็นปะเนี่ยกางเกงปีกนกสีแดง แล้วก็
เฮ้ย
กางเกงของผู้สาวสีแดงเหมือนกัน
เอ้ารอบนี้ทำไมเอ้ยถือว่าเขาดีนะเอาของผู้หญิงกับผู้ชายมาใส่กันเลย
ก็ไม่ใส่กันพี่มันแยกกันเห็นปะ
เอ้าไม่ก็แม่นแยกกันนี่แหละแต่ใส่ในวงล้ออันเดียวกันก็คือตอน
ต้องบอกว่านะครับผมคือแบบว่า GM อ่ะเอาของแรมาขายอีกแล้วนะครับเป็นของแรที่แบบราคาโคตรจะถูกเพราะว่าตอนสุ่มเนี่ยเห็นปะ9เพชร179 39อะไรเงี้ยเห็นปะอันนี้คุณโจโจ้รู้ไหมครับว่าอันนี้คือรายการปั้นไอดีไก่สวยดีแลนะ EP ที่100แล้วนะครับ
เฮ้ย เย็ดโคตรเอาเรื่องอันนี้คือต้องลงทุนอย่างมากนะครับต้องน้องต้องกด dislike เท่านั้นนะครับ
กดไลค์ครับกดไลค์ครับ กดไลค์ครับกดไลค์ก็วันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาสุ่มชุดแบบชุดแรใหม่ให้น้องๆทุกคนดูแล้วกันนะครับ
เฮ้ยน่ารักว่ะ
เอ้ยนี่มันโจโจ้นี่หว่าทำไมเขา เกมมาเป็นหน้าตาอย่างนี้
<laughs> กูท้อกูท้อมากน้อง
โอ้ย ก็นะครับเดี๋ยว EP เนี้ยพี่ก็มีงบอยู่ 1,000 บาทเดี๋ยวขอเติมแป๊บหนึ่งแล้วกัน ก็นะครับพี่ก็เติม 1,000 บาทเรียบร้อยมาดูกันว่าเราจะได้โบนัสอะไรในการเติมเพชรอ้าวได้โจโจ้เลยนี่ว่าเฮ้ย
ๆโคตรทุเรศมากเลย
ได้โจโจ้มาเลยนะตัวแรกโอ้ ก็นะครับคนดูอยากให้พี่ตั้งชื่อเต่าตัวเนี้ยว่าอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะเดี๋ยวพี่จะตั้งไปนึงต้องขอใส่ก่อนเดี๋ยวต้องขอใส่ก่อนเฮ้ยนี่ไงมีไอ้โจโจ้น้อยด้วยนี่ว่า
เอ๊ะไม่ใช่หน้าเหมือนไอ้เวฟเลย <laughs>
น่าเหมือนลูก้าเหรอ
ใช่ <laughs> ไม่อันที่จริงสายพันธุ์เราหน้าเหมือนกันหมดนะ
มาอัปเดตกิจกรรมก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นเต่าโจโจ้500เพชรนะก็จะเป็นแบบชุดผู้สาวมานะครับอ๋อเป็นท่าเต้นท่านี้นี่ว่า
เฮ้ยท่าเต้นที่พี่สุ่มเมื่อกี้นี่ว่า แบบนี้
เชี่ยชุดโคตรเท่อะพี่มีทรชนปล้นโลกมาซะด้วยนะ
เฮ้ยเซิร์ฟนี้เขาค่อนข้างไม่งกสักเท่าไหร่วะ
ใช่ครับ GM เป็นพ่อผมเองใจดีเซิร์ฟเนี้ย็
เออ เย ดเอาเรื่อง
มาเดี๋ยวพี่สุ่มก่อนเลยละกันนะครับผมสักแบบ สัก20เพชรละกันอะไรเงี้ยน้องๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยสุ่มถูกอันแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าน อะไร
ถูกอันหรือเปล่าสุ่มถูกอันหรือเปล่า
ถู กมันลดราคามันลดราคาสุ่มถูก
รอรอรออ๋ออ๋อ
เปิดไปเลยครับผม เพื่อความดวงดีคอมเมนต์มาแปมจะไม่เกลือไปเฮ้ยเป็นไงอีกสัก6กล่องแล้วกัน โอเคพอเลิกสุ่มนะครับน้องๆได้มา20อัน <laughs> 20อันคือแม่งเราแลกอะไรไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่สุ่มต่ออีกสักนิดนึงละกันเนาะ สัก8กล่องละกัน
ไม่มีคูปองลดราคาเอ้ยลดราคาเหรอ
ไม่จำเป็นต้องใช้ลดของลดราคาครับพอดีแบบไม่ชอบของถูกอะครับชอบของแพงอะ แต่ว่าในการปั้นไอดีถ้าของถูกก็ยิ่งดีนะครับ
เออ
งั้นเดี๋ยวพี่จะแลกเป็นแลกท่าแล้วกันนะครับ29อันไป
ถ้าตบมือเย็ด
ดูดิ
ไม่
นี่นะครับผมท่าปรบมือท่าปรบมือไม่แบบผมว่าผมรู้สึกว่าชุดอะมันตึงเกินไปนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึง เอ้ยผมมีชุดนี้ด้วยในคือ EP ที่แล้วนะพี่ได้ชุดนี้มาด้วยนะน้องๆอันนี้จะเป็นแบบถ้าในประเทศไทยเป็นชุดคอลแลบกับโอวัลตินไว้ชุดเนี้ยเห็นปะพี่แต่งไปอย่างนี้แล้วกันนะครับผมเนี่ยตึงกว่าเยอะเห็นปะ
โอ้โหแม่งดาบน่ะชอบดาบมันมาก
มากับเต่าโจโจ้นะครับอยากให้ชื่ออะไรคอมเมนต์มา
ถ้าน้องๆคิด
มาสุ่มกันที่กิจกรรมไฮไลท์เราดีกว่านะครับก็คือกางเกงปีกนกเว้ยเป็นกางเกงแลนะครับผมพี่เชื่อว่าหลายๆคนอยากได้ใครอยากได้ยกมือขึ้น
อะไรวะ
ใครอยากได้ยกมือขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ชายหรือผู้หญิงแล้วก็จะมีชุดคอบบ้าด้วยนะครับเป้าหมายเราก็คือ999เพชรนะครับไม่รู้ว่าหวังสุ่มไปหรือเปล่านะไป
เออ <laughs>
เริ่มสุ่มเลยครับทีละ179เพชรยาวๆไปเลยนะพี่จะสุ่มแบบยาวๆไปเลย ตึกมากับแก่โจโจ้นะครับมาดูกันว่าจะดวงดีหรือเปล่าของกางเกงปีกนกสักสีหนึ่ง อันไหนก็ได้นะครับมันเป็นของ
เฮ้ย
อะไรตกใจอะไร
โอ้โหได้เฮดได้ไม่มันได้เฮดดีกีไง
มันเป็นของแรที่โคตรจะถูกเลยนะผมว่าแถมแบบมันเป็นชุดไฮไลท์อะต้องว่างี้ดีกว่าเนาะว่าป่ะพี่
อืมใช่
เฮ้ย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 มาแล้วเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยโอ้โหเกือบเกือบเกือบเมื่อกี้
ไม่มันมาแล้วพี่มันได้แล้ว
เออได้ได้ซูเปอร์หญิงซูเปอร์หญิง
ได้กางเกงแล้วเฮ้ยโคตรถูกเฮ้ย
นี่ ถูกมาก
ถูกมาก ดูดิ
เฮ้ยเย
เฮ้ย็
ด
เฮ้ย
ไม่โคตรเอาเรื่องครั้งเดียวเลยนะเนี่ย
แบบถูกมากนะครับ
อันนี้คือไม่หลอกผู้บริโภคนะครับเซิร์ฟเนี้ย
แต่ว่าเป้าหมายเราวันนี้พี่โจท้าพี่มาก็คือ999เพชรใช่ปะ
เออ เออใช่ใช่เอาดีจัดดี
ไปครับผมสุ่มต่อเลยแล้วกัน20
รออะไรล่ะ
ครั้งจะได้อะไรบ้างมาดูกันเดี๋ยวพี่จะขึ้นเพชรให้ดูนะว่าหมดกี่เพชรไปแล้วคือต่างประเทศเขาฮิตกันมากเลยนะครับชุดคอบบ้าพวกนี้
อืมใช่
เปลี่ยนสีอะ
ปั๊บอุ้ยแม่งเฮดดีกีอีกแล้วไม่เป็นไร
อันนี้คือเพชรดีกีเพราะว่า14 กุมภาพันธ์เนี้ยนะครับพี่โจจะกลับไปหาแฟนเก่าจะเป็นหมาไง
ทุย ถุย
ก็เลยต้องเอาอาหารหมาไปกินนะครับน้อง
ถุยเลยแบบเนี้ยถุยเลยนะน้องๆเออ
ๆลุย30 ครั้งอ๊บตื้อ
อ๋อ ครั้งนี้ก็คือก็เกลือยุนะครับ <chuckles>
ก็เกลือเลยแหละครับไม่เกลืออยู่เกลือเลยนะ
เออ
ครับผมสุ่มแบบปัดไปเลยแล้วกันนะแบบไปไวเลยแล้วกันโอ้โหแบบไปไวแม่งโคตรติดเกลือ
เกลือยุ ไม่ได้ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวไม่ลุ้นเลยเออเนี่ยส่วนลดเนี่ย
ครั้งเดียวครั้งเดียวครั้งเดียวสลับกับ10 ครั้งแล้วกัน
เออแจม
มาครั้งเดียวสลับกับ10 ครั้งนะครับ
ปั๊บ
โอ้ยเพชรใช้ไปโคตรเยอะแล้วตอนเนี้ยขอกางเกงปีกนกอีกได้ไหมอ่ะแบบถูกๆอะครับผมอยากให้กางเกงถูกๆชุดคอบ้าก็ได้
แม่งได้แต่ HG ว่ะ
ก็อาหารหมาไงอ่ะก็คุณจะกลับไปหาแฟนเก่าวันวาเลนไทน์ไม่ใช่หรอ
พี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือต้องให้ไอเวฟนะ
อ๋อเพชรดีกรีนี่ใช่ไหม
<chuckles> เออใช่คิดถึงเห็นจุ่มคิดถึงแฟนเก่าอยู่ไงเออ
แบบว่าบอกเลิกเขามาแล้วก็กลับไปคืนดีกับเขาอะไรเงี้ย
เออใช่ ประมาณนั้นน่ะเฮ้ยเอามันกดเอาหางนกยูงก่อนดี
อ๋อเพิ่มดวงไงไหมเพิ่มดวงมันตอนนี้หาเราอยู่มันหนักดวงเรามันหนักดวง
เออ เออเพิ่มดวงเพิ่มดวง บางทีแบบว่ามันล็อกไงมันให้กดก่อน
ผมเชื่อในพลังของแป๋มวัดดวงว่ะต้องได้แน่นอนเลยใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ยเกินไปเกินไปเกินไป
คุณศรัทธาในราชาวัดดวงไหมแค่นั้นแหละ
โอ้โห
เฮ้ยพี่หลอกผมหรือเปล่าเนี่ย 999เพชรมันมาจริงหรือเปล่า
ฮะ ไม่มันแล้วแต่ดวงคนวันนี้อาจจะดวงไม่ดีเอ้ยเอาหางนกยูงเร็วมันหนักกระเป๋าแล้วน่ะเออ เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
เอาไปกินนะไปกินนะเนี่ยเอาไปกินเอาไปกินนะเนี่ยเอาไปกินนะเอาไปกินนะ
เฮ็ดดีอย่างเดียว เออเออเออใครอยากกินก็ติดต่อมาหาพวกเรานะครับ
ยากจริงอ่ะยากเกินนะผมว่ายากเกิน
เออว่ะ รอบแรกคือมันแบบหลอกให้เราตายใจ ว่ามันไม่เกลือไงเกลือเหมือนกันนี่ว่า
โอ้ my god
เฮ้ยโคตรหลอก
10 ครั้งยาวๆเลยดีกว่าผมว่า
หนึ่ง 1,000เลยเนี่ยเพชรกำลังจะหมดแล้ว เชี่ย
ดูดิครับตกเพชรดีกีโคตรบ่อยอ่ะ
เออจะบ้า โอ้โห
มัน ต้องรีดวงหรือเปล่าพี่มันต้องรีดวงหรือเปล่า โอ้เรา
ลองออกเข้าไปดิลองออกเข้าใหม่ดู เออลองออกเข้าใหม่ดู
ดูดิ ไม่มาหนักเกิน
โอ้โห โอ้แม่งเกลือจัดเลย แม่งตอนแรกแค่หลอกเราอะว่าได้กางเกง ให้ตายใจแล้วก็สุ่มต่อไป
ต้องเต้นเพลงพี่ต้องเต้นเพลงด้วยนะพี่ สุ่มรอบนี้ไปก่อนดิ ที่หลังเราค่อยไปสุ่มรอบพิเศษ
39 อืม
ปั๊บ นี่คือ7 6นะครับครั้งที่6แล้วนะครับ5
4 3
3แล้วจ้า
2โอ้โหเหมือนแบบแววแววว่ะ
2
แววแววแม่งออกแต่ปืน
1 โอ้
โอ้ย
เอา โอ้
โอ้ย
ยได้ปืนนั่นแหละแสงหมดใช่ไหม
เออ
คำสุดท้ายของจริงโอ
ถุย้ แม่งไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับรอบพิเศษนะครับอันเนี้ย
โอ้เอ้ยอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายรอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
ยังได้เหรอ
19เพชรนี่ไงรอบสุดท้าย
เออว่ะแม่ง
มันจะมารอบนี้
โอ้โหไอ้เหี้ยไปเปิดกล่องมาดิ
โอ้แม่งไม่ได้ป่ะพี่ไอเต่าโจโจ้ทำไมแม่งไม่มอบดวงให้แปมมาดวงมาไอเต่าโจโจ้
โอ้โห เอาเต่ามันช้าไงมอบไม่ทันนะเมื่อกี้รีบกดเกินไปเปิด
เฮ้ยมากล่องสุ่มเพชร3
หุย
ครั้งแล้วกันนะ
หุยมีโอกาสมีโอกาส
มาขอเพชรไปต่อทุนหน่อยแล้วกันนะครับเปิดทีละกล่องดีกว่าเนาะ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมถ้าใครยังศรัทธาในราชาวัดดวงอยู่ เฮ้ย
เฮ้ย เฉีย
ต่อไปพันเพชรมาแน่นอนผมว่าจริงๆ
เฮ้ย ผ่านเพชรก็บาแล้ว
กล่องสุดท้ายอยู่ไหนวะ กล่องสุดท้ายพี่
ข้างบนไง โอ้โหเป็นโคตรเกลือหล่อนเลย
1เพชรว่ะ กางเกงปีกนกนะครับเนี่ยเห็นเป้า
เออ ก็กางเกงนี้พี่เสื้อว่าน้องๆก็ค่อนข้างจะชอบนะครับสายไฮไลท์ชอบกันมาก
คือใช่ครับผม แบบสายยิงหัวอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่ก็จะยิงหัวยับๆเลยแล้วกันนะคลิปเนี้ย ใส่กางเกงแลมันส่งพลังครับปั๊บ มาดิฉลามบก
เฮลู อุ้ยฉลามเจอโลมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันพรหมลิขิตหรือว่าอะไรเนี่ย
เออว่ะสามเจโลมา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไฮไลท์ไงไฮไลท์ดูมันแปลร่างไปลิงมันแปลร่างไปลิง
เฮ้ย
มันแปลร่างไปลิงมันแปลร่างไปลิง
โอ้โหคือยิงวืดจังวะ
ล่วง
เย็ดโดนหัวนะเมื่อกี้
โคตรตึงอะครับปักธงยังได้อะปักธงนี้ นี่
ไม่ โคตรตึงโคตรตึง
ปักไม่ทันอ่ะแต่ว่าจบ 4-0 แน่นอน ผมเล่นเองกับมือนะอย่างเงี้ย สายไฮไลท์ได้ชอบกันเยอะเลยนะครับสำหรับกางเกงปีกนกนะพี่ว่านะครับน้องๆ
เออภาษาเย็บปากโซอ่ะปากโซอ่ะเย็ดจากกล่องว่ะ
แม่ปักธงของผมปักธงของผมเห็นป่ะนั่นโนหนึ่งภาคอีสานนะเห็นไหม
อ๋อเอ้า เอ้าหรอ เอ้าตาย เอาแล้วคือเราปักแล้วมันยังอยู่ที่เดิมถ้าเราเกิดมา
ก็ใช่ไงก็มันเป็นของแรงครับถ้าปักธงมันเป็นของตึง
อ๋อ เยลโล่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นปะผมมาเกิดตัวนั้นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออเออ
มันเวอร์มันเวอร์
ไหนนะไหนนะ ดึงหัวโอ้โหไม่มีแดงสักเม็ดเลย
ยิง ก็มันเข้าสู่ยุคสมัยอัดตัวแล้วครับคุณ
เหรอเอาเมื่อกี้บอกว่าจะดึงหัวอยู่ไง
ไม่พี่เดี๋ยวพี่เป็นคนเริ่มยุคใหม่ครับ
<laughs> ไปใส่เลยใส่เลย ปั๊บ เออสวย
กัดนั่น
ลบทีละ5ใบ
ต้องลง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 หัวแตกเป็นไงเป็นไงดึงหัวคมๆปลายแป๋มมาดวงเต้นไก่อย่างได้นี่
ตาย อันนี้คือ เราเต้นไก่ใช้ผู้ต่อสู้คือให้ผู้ต่อสู้หัวร้อนแล้วก็ให้เขาเล่นไม่ออกนะครับ
ก็คือไม่ต้องโฟกัสอะไรอย่างอื่นครับให้โฟกัสที่กางเกงก็พอเห็นปะ
พี่ไม่เคยใส่ชุดกางเกงผู้หญิงเลยเฮ้ยเอาดิ
ล่วงเห็นปะ
หัวแตกอีกแล้ว
คือแบบใส่กางเกงปีกนกแล้วมันเล่นไฮไลท์เลยอ่ะมันแบบเล่นไฮไลท์เลยอ่ะพี่เต้นไม่ทันว่ะ
เต้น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  เต้น
คือมันกลายเป็นแบบสายไฮไลท์เลยไหมพอใส่กางเกงปีกนกแล้วอ่ะ
แบบว่าการแต่งตัวเราก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับทำให้เรามั่นใจขึ้นใช่
มีผลนะใช่ใช่การแต่งตัวมีผลนะครับ
ป่าของน้องๆใช่เนี่ยเห็นไหมน้องๆเขาตอบแล้ว
สักขอตอบอย่างเงี้ย อุ้ย
มั่นใจ
อุ้ย
มั่นใจดิรออะไรล่ะมั่นใจ
เฮ้ยไอ้นี่แม่งเวอร์จังวะปัดจะเวอร์ก็เวอร์นะปัดจะเล่นกากก็กากนะไอ้ฉลามนั่นน่ะ
เออว่ะ เมื่อกี้มานั่งตั้งไอวอลผิดนั่นน่ะไม่ใช่ผิดดินั่งตั้งไอวอลแล้วแบบ อะไรวะค้างน่ะแบบลนน่ะ <laughs> แต่มันโดนหัวปุ๊บอ้าวเอาคืน่ดิ
อ๋อแบบยิงแล้วก็ตั้งไอ้บอล นี มันตั้งอย่างนี้มันตั้งอย่างนี้ครับนี่สายไฮไลท์อ่ะปักธงด้วยอ่ะครับยิงแล้วปักธง
รออะไรล่ะ
มั่นใจอ่ะคิดว่ามั่นใจจะชนะพี่หรอน้องพี่ก็ดูหมัดผมก็แบบหมัดแดงก็หมัดสีแดงแล้วก็จะเป็นกางเกงสีแดงอ่ะครับแบบ
เฮ้ยเท่ว่ะ อันนี้หมัดได้มาเท่าไหร่อ่ะ
หมัดนี้ก็ประมาณล้าน เพชร หมัดประมูล
น้องๆเชื่อป่ะน้องๆแต่พี่ไม่เชื่อนะน้องๆ
หมัดประมูลครับมันเป็นหมัดประมูลล้านเพชรครับคุณ
<laughs> ปั๊บ ปั๊บ
ยิงผมไม่โดนล็อกไอ้นั่นน่ะไอ้ไก่นั่นน่ะไอ้ไก่สนามนั่น
โอ้โหเต็มๆยิงไม่โดนมันก็ตั้งเอ้ยโอ้โหเลือดเหลือครึ่งหนึ่งเลยนั่นน่ะ
เอามาดิเอามาดิเอาตายนั่นตายหมอกตายหมอกนั่นน่ะ
เอา จะตาย โอ้โหอะไรวะ
ล่วง ชนะ
เฮ้ยแจม
เต้นไก่ด้วยครับจบเกม
ง่วงนอนว่ะมันแบบไม่ตึงเนาะ
วันนี้พี่ก็ต้องขอบคุณแบบดาราต๊อกต๊อกด้วยนะครับผมชื่อว่าโจซี่ลูกน้องลูกกระจอกแป๋มวัดดวงเด็กเสิร์ฟน้ำของแป๋มวัดดวงเด็กนวดหลังแป๋มวัดดวง
เจริญดาราต๊อกต๊อกอะไรครับ
ที่มาช่วยพี่ในการแบบสุ่มครั้งนี้นะครับเพราะมันมีไอ้แก่โจ้มานี่เองพี่ก็เลยดวงเกลือนะครับสรุปเลย
อ๋อ ก็
EP หน้า
อ้าวอ้าวอ้าวใช่เหรอครับไม่ใช่แล้ว
คือแบบว่า ใช่ครับคือแบบชุดคอปป้าเพชร99เพชรอะไรผมไม่ได้เลยอ่ะคุณหลอกผมชัดๆเลยคลิปเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอได้ไงไม่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ว่าและทำไมคลิปก่อนหน้านี้ทำไมพี่สุ่มเกลือจังเลยอ่ะเออว่าแล้วเพราะความเกลือ
ฝันร้ายเป็นผีฝันดีเห็นเกลือ
เกลือ